สวัสดีค่ะวีจากลูซาน่านะคะ วันนี้วีจะเอาทรายล้างมาลงกับฝาท่อ มีก้อนหินนะคะ แล้วก็มีน้ำยาทรายล้าง วันนี้น่าจะใช้ประมาณ ห้ากิโลค่ะ ถุงเล็กๆอย่างนี้น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ วีว่าแค่นี้ก็พอแล้ว วีว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าเราจะทำหนาแค่หนึ่งเซนก็พอค่ะ ถ้ามีเวลาก็ล้างหินหน่อยนะคะ อันนี้วีเขย่าฝุ่นออก ไม่หินของวีไม่ได้สกปรกมากค่ะ แล้วเดี๋ยววีจะผสมน้ำยานะคะ อัตราส่วนก็คือสองต่อหนึ่ง เอาแบบของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าทำเสร็จปุ๊บ มันล้างไม่ค่อยออก นอกจากจะเอาพวกทินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วีว่าน่าจะออกอยู่ ขวดใหญ่นี้เราจะใช้อัตราส่วนก็คือสองนะคะ หินประมาณ ห้ากิโล ห้ากิสี่ ห้ากิโล วีจะใช้อันนี้เต็มเต็ม หนึ่งถ้วย ตัวนี้ ตัวนี้วีจะใส่ครึ่ง ครึ่งถ้วยเมื่อกี้นะคะ อันนี้วีจะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้วีใช้หนึ่ง หนึ่งถ้วยเต็ม ตัวเมื่อกี้ค่ะกลิ่นไม่ค่อยมี แต่ว่าตัวนี้ค่ะกลิ่นแรงนิดนึงนะคะ อันนี้วีจะทิ้งนะคะ ไม่ได้มาใส่ข้าวให้น้องหมาน้องแมวกินแล้วนะคะ ทิ้งนะคะ แล้วก็คนผสมกันให้ดีนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ แบบสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายยามเย็น <laughs> อ่า แล้วจะมีเกียงค่ะ อันนี้ทาน้ำมันนะคะ มันเวลาฉาบมันจะได้ง่าย เวลาผสมหิน ค่อยๆผสมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทำไม่ทันค่ะ ถ้าพื้นที่ใหญ่ๆ มีน่าจะต้องผสมหินเพิ่ม ลมแรงมาก งานฝีมือนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใช้หมดนะคะ เสียดาย <laughs> ทำหนาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดบริเวณที่มันมีรถวิ่งหรือว่าคนเดินเยอะๆอะค่ะ ทำสองสามเซนได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา ถ้าเราไปทำบนทางที่คนไม่ค่อยเดิน คือแบบตกแต่งเฉยๆ ก็คือเราเพิ่มปริมาณหินได้นะคะ ถ้าอยากให้ทนก็ใช้น้ำยาตามที่อัตราส่วนของเราเลยค่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราสามารถผสมน้ำยานิดนึง แล้วก็ทาทับได้นะคะ ทาเพื่อความคงทนมากขึ้น แต่อันนี้วีจะไม่ได้ทา วีอยากรู้ว่าถ้าไม่ทามันจะทนไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูค่ะ รอให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ ทำง่ายไหมคะทรายล้าง แค่นี้ เดี๋ยววีถ่ายให้ดูใกล้ๆ ประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้ผ่านมา ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โดนฝนไปแล้วเรียบร้อย <laughs> แต่ว่าการใช้งานปกตินะคะ แข็งเรียบร้อยค่ะ เซ็ตตัวเรียบร้อย สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ